ชาวอุตรดิตถ์จำนวนมาก แห่ร่วมพิธีบวงสรวง สร้างศาลหลักเมือง ขณะที่บรรดาคอหวย ต่างไม่พลาดส่องเลขเด็ดงวดนี้ จากธูปมงคล กลับไปเสี่ยงโชค วันที่ 22 สิงหาคม 2567 บริเวณลานหลักหมุดผังเมือง ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญ บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง บรรพบุรุษ และอดีตเจ้าเมือง ในการจะเริ่มต้นจัดสร้างศาลหลักเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ในโอกาสครบ 111 ปี นายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ กล่าวว่า วันนี้เป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกันทุกอำเภอ โดยแต่ละอำเภอจัดพิธีเช่นเดียวกันตามที่กำหนด เช่น อำเภอลับแล จัดที่อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ อำเภอน้ำปาด จัดที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ท่านพ่อพญาปาด อำเภอพิชัย จัดที่หน้าว่าการอำเภอพิชัย โดยมีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน และประชาชนผู้มีจิตศรัทธา เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ขณะที่มติคณะกรรมการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เห็นชอบการจัดสร้างศาลหลักเมือง บริเวณดังกล่าวเรียบร้อย โดยกรมศิลปากรได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูสถานที่ก่อสร้าง ขั้นตอนต่อไป หลังจากการบวงสรวง บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษแล้ว ก็จะเป็นส่วนของการขอความร่วมมือ กรมศิลปากร ในการออกแบบทั้งในส่วนของตัวเสาหลักเมือง และอาคารศาลหลักเมือง ให้มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์เป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์ รวมทั้งการเร่งหาไม้มงคล ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อจะได้นำมาทำเป็นเสาหลักเมือง เบื้องต้นกำหนดเป็นไม้สัก เพราะเป็นไม้มงคล และเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด โดยจังหวัดกำหนดแผนงานไว้ให้แล้วเสร็จรวมระยะเวลา 2 ปี และสมโภชเฉลิมฉลองในเดือนสิงหาคม 2569 ในโอกาสครบ 111 ปี การเปลี่ยนนามเมืองอุตรดิตถ์พอดี ภายในงานบรรดาผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชค ได้ส่องเลขเด็ดจากธูปมงคล ปรากฏว่าเป็นตัวเลข 390 ไปลุ้นโชค รวมทั้งเลข 111 ปี อุตรดิตถ์ และเลข 22 วันบวงสรวง ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เพื่อเสี่ยงโชคงวดนี้ด้วยเช่นกัน